โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการสร้างเจ้าตัวโปรเจกต์เจ้า Node เนี่ย มันจะรันโปรเจกต์ยังไง สร้างยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตัวนี้ไปไว้ก่อนนะครับ source code ตัวเดิม ผม exit folder ออกก่อนนะครับ ผม new folder ขึ้นมาใหม่นะครับ เอาอยู่ในโฟลเดอร์นี้แหละนะครับ ผม new folder ขึ้นมาใหม่ ชื่อโฟลเดอร์ว่าอะไรดีเป็น learn node นะครับ learn node x delphi นะครับ learn node x delphi นะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปที่เจ้าตัวโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นผม copy path library มา ที่ขวา copy นะครับ ไปที่เจ้าตัว VS Code นะครับ VS Code ไปที่ไฟล์ แล้วก็มันจะมี Open Folder อยู่นะครับ ใครถนัด shortcut ใช้ shortcut ก็ได้นะครับ Ctrl K Ctrl O นะครับ paste ลงไป จากนั้นผม select folder มานะครับ มันก็จะเปิดโฟลเดอร์เปล่านะครับขึ้นมา ส่วนแรกที่เราจะทำการใช้งานนะครับ เราต้องทำการ Terminal มันก่อนนะครับ Terminal init เพื่อจะใช้งานโฟลเดอร์นี้นะครับ ไปที่ view นะครับ แล้วก็ไปที่ terminal หรือว่าจะไปที่ terminal แล้วก็ new terminal ก็ได้นะครับ Terminal ปุ๊บผม enter ตรง terminal ด้านล่างทีหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราจะใช้ terminal นะครับ ผม command ว่า npm init นะครับพอ npm init นะครับ มันจะมีส่วนของเจ้า package name หรืออะไรต่างๆนะครับ เป็นค่า default นะครับ ให้เราทำการ enter ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ต้องการเปลี่ยน package name หรือว่าอะไรก็ตามนะครับผม enter ลงมาให้มันเป็นค่า default นะครับ โอเคมันจะถามขั้นตอนสุดท้ายว่าโอเคหรือเปล่านะครับ ตอบ yes นะครับ พอ yes เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อว่า package.json ออกมาให้เรานะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เรา npm init มันก็จะแสดงค่า default ต่างๆนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากให้มันต้องการไม่ให้มันแสดงเจ้าค่า default เมื่อสักครู่นะครับ ที่ทำการ enter enter ลงมาเนี่ยนะครับ สามารถ command ได้ว่า npm init นะครับ แล้วก็ Y หรือว่า yes แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่แสดงไอ้เจ้าตัว confirm พวก default path อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะสร้าง package JSON ให้เราเลยนะครับ มากันต่อ ทีนี้เราไปดู package JSON นิดนึง ในโฟลเดอร์ไอตัวไฟล์ package JSON เนี่ยนะครับ มันก็จะมี ข้อมูลต่างๆ ซึ่งไอข้อมูลนี้ก็คือไอเจ้าที่เรา enter ลงมาเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ ทีนี้เนี่ย ในการทำเว็บ API นะครับ มันจะมี framework หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Express นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Express นะครับ เหมือนมันทำมา support Node.js โดยเฉพาะนะครับ ที่จะสร้างตัว API เนี่ยนะครับ ผมเปิดโน้ตนะครับ เปิดโน้ต ชึบ ตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่าให้ command npm install ลงไปซะนะครับ โอเค ดูส่วนนี้นะครับ npm install นะครับ ตัว npm นะครับ มันคือ node package นะครับ ทำอะไรมันนะครับ ก็คือทำการ install อะไรมัน install express นะครับ install express นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวขีดขีด save ข้างหลังเนี่ย หมายถึงการทำการ save มันเข้าไปในตัว dependency ด้วย นะครับ อ่ะ ผมลอง enter ดูนะครับ จะได้เห็นภาพ พอมันติดตั้งแพ็กเกจสักครู่นะครับ พอติดตั้งแพ็กเกจเสร็จแล้วเนี่ย สังเกตด้านบนนะครับ มันจะมี dependency เพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อกี้มันจบที่ตรง license นะครับ ทีนี้มันจะ มีการเพิ่ม dependency ขึ้นมา ซึ่ง dependency เราก็คือ node express ตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาละ เวอร์ชันเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ แล้วทีนี้ มันก็จะมี ไฟล์เพิ่มขึ้นมานะครับหนึ่งเป็นโฟลเดอร์ node module นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น ไฟล์ package lock json นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู demo ที่เขาทำไว้ให้ในเว็บเขาดีกว่านะครับ มันจะมี ลิงก์ URL หนึ่งที่ผมแปะไว้ให้นะครับ มาคลิกเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเปิดเว็บไซต์เขาขึ้นมาละเขาก็จะมีสอนวิธี install นะครับ เหมือนที่เราทำเมื่อกี้เลย npm install express save นะครับ ทีนี้เนี่ย ให้ไปที่ get start นะครับ get start แล้วก็หา hello world แล้วกันนะครับ hello world นะครับ พอโหลดนิดนึง ทำการ copy ตัวซอสตัวนี้นะครับมาเป็นซอสตัวอย่างที่เขาทำไว้ให้เรานะครับ ผมคลิกขวา คัดลอกมานะครับ กลับไปที่ VS Code นะครับ ตัว VS Code นะครับ ทีนี้มันจะมีไฟล์หนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ index สังเกตตรง main ตรงนี้นะครับ เป็น index นะครับ ตัว main ตัวนี้ถ้าเป็นค่า default นะครับ มันจะชื่อว่า index.js ผมขออนุญาตใช้ค่า default ไปก่อนนะครับ ให้ทำการคลิกขวานะครับ แล้ว new file หรือมันจะมีไอคอนด้านบนตรงนี้นะครับ ไอคอนนี้นะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ สร้างไฟล์ขึ้นมาชื่อว่า index.js ทีนี้เรา paste source เมื่อกี้นะครับ ที่เรา copy มาจากตัว hello world ลงไปนะครับ จากนั้นกด save นะครับ กด save ทีนึง Ctrl S ก็ได้ หรือว่าไปที่ไฟล์ แล้วก็ save all ก็ได้ หรือ save เฉยๆก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่ไฟล์เดียวนะครับ จะเปิดใช้งานมันล่ะ เปิดยังไงนะครับสำหรับ Delphi นะครับ มันก็จะมี Ctrl F9 อะไรที่มันรันถูกไหมครับ แต่ว่าเจ้า Node เนี่ยมันต้อง command run มันนะครับ มาที่ตัว Terminal นะครับ ด้านล่าง พิมพ์ node นะครับ dot นะครับ แล้วลอง enter มันจะมีข้อความหนึ่งนะครับ ขึ้นมาว่า example app listening on port 3000 นะครับ ซึ่งมันมาจากไหน มันมาจากไฟล์ index.js ของเรานะครับ คือตัวนี้มันกำหนดพอร์ตว่าให้เป็นพอร์ต 3,000 นะครับ แล้วก็พอมีการ เปิดเจ้าตัวนี้เนี่ยออกมาแล้วมัน console log กลับไปนะครับ เป็นข้อความนี้ นะครับ ผมไปที่ browser หน่อยดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวเดิมของผมถูกไหมครับ ผมลอง refresh นะครับ มันจะเป็น hello world นะครับ ถ้าแสดงข้อความแบบนี้นะครับ แสดงว่าเจ้าตัว Node ของเราเนี่ย start เรียบร้อยละนะครับ ทีนี้นะครับ ผมลองเปลี่ยนเจ้าตัว response send ตัวนี้นะครับ ของเดิมมันเป็น hello world ผมเปลี่ยนเพิ่ม By Delnet นิดนึง ผมเซฟ นะครับ ผมเซฟ แล้วลองไป F5 browser สังเกตอะไรไหมครับ มันยังเป็น hello world อยู่นะครับทำไมนะครับ คือเจ้าตัว Node นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามนะครับ มันต้องทำการ cancel นะครับ กด Ctrl C นะครับ ที่ terminal แล้วก็ run node ใหม่ นะครับผมกลับไป ที่เบราว์เซอร์แล้วก็ refresh เห็นไหมครับ มันเปลี่ยน ทีนี้เนี่ย เวลาเราแก้โค้ดทีนึงมันก็ต้องเปลี่ยนทีนึงถูกป่ะครับ cancel แล้วก็ run cancel แล้วก็ run ขี้เกียจครับ ก็เลย มี framework ตัวนี้นิดนึงติดมานะครับผม Ctrl C ออกมาก่อนนะครับ มันจะมี framework ตัวหนึ่งซึ่งทางเจ้าตัว คนเขียน Node เนี่ยเขาเรียกว่า nodemon นะครับ มันจะเอามาทำการ add เจ้าตัว standalone นะครับ พอเราเซฟปุ๊บ มันก็จะ run เจ้าตัว Node ให้ใหม่นะครับ ผม npm install nodemon npm install nodemon นะครับ จะเซฟนะครับ จากนั้นกด enter รอโหลดแพ็กเกจสักครู่นะครับ โอเคโหลดแพ็กเกจเสร็จแล้วนะครับ เรากลับไปที่ไฟล์ package.json นะครับ มันจะนำ dependency เข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือ nodemon ที่เรา install เข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เนี่ยด้านบนนะครับ มันจะมี ตัวแปรชื่อว่า script นะครับ ผม enter มันลงมา ป้อนตัวแปรเพิ่มเข้าไป ว่า start นะครับ nodemon start nodemon นะครับ ทีนี้ผมเซฟทีหนึ่ง แล้วมาที่ command นะครับ ผมพิมพ์ command ว่า npm start enter ดูตรง nodemon log ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่า restart at any time เหมือนมันแบบ นะครับ ให้เราอีกทีหนึ่ง ผมลองเปลี่ยนทีหนึ่งแล้วกัน ผมเปลี่ยนเป็น Delnet now ก่อนเซฟนะครับ ผมยังไม่ได้กดเซฟนะครับผมลอง refresh ทีหนึ่งมันยังเป็น Delnet อยู่นะครับ ทีนี้ผมกด Ctrl S นะครับ save ดูตรงข้างล่างนะครับ nodemon เนี่ยมันบอกว่ามัน restart ให้แล้วนะ แล้วก็ start ใหม่ให้แล้ว นะครับเราลองกลับไป refresh ที่เบราว์เซอร์ นะครับ อันนี้เป็นความสามารถของเจ้าตัว nodemon นะครับ อ่ะปิดท้ายตัววิดีโอ หัวข้อนี้นิดนึงนะครับ ทีนี้พอเรา start เจ้าตัว Node ได้ละนะครับ ผมจะทำการสร้าง directory นะครับ หรือวางโครงร่างไว้คร่าวๆนะครับ มันจะมี โฟลเดอร์นี้นะครับ ผมสร้างไว้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับ เจ้าตัวโครงร่างนี้เนี่ยไม่มีมาตรฐานนะครับ สร้างยังไงก็ได้นะครับ ตามใจนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าสร้างแบบนี้เนี่ยมันก็ง่ายดีเหมือนกัน ผมก็เลยใช้วิธีนี้ดูนะครับผม new folder ขึ้นมานะครับ คลิกขวา new folder หรือว่าไอคอน รูปโฟลเดอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ผม new folder แรกมาชื่อว่า folder component นะครับ ชื่อว่า component นะครับ ภายในโฟลเดอร์ component นะครับ มันจะเก็บอะไร นะครับ มันจะเก็บไฟล์ component.js นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นการ ที่เก็บข้อมูลพวกการเข้าถึง เซิร์ฟเวอร์ต่างๆ แล้วตัว table หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ จะเรียกเป็น component นะครับ อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า config นะครับผมมีโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ ชื่อว่า config นะครับ ภายใน config นะครับ ผมก็ new folder ครับnew file ให้มันอีกนะครับ ไฟล์แรกนะครับ ชื่อว่า database.js นะครับ database.js นะครับ เจ้าไฟล์นี้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ถ้าเปรียบเทียบของ Delphi นะครับ มันจะเหมือน ไฟล์ ini ที่เอาไว้เก็บ config ของ database นะครับ ประมาณนั้นนะครับ จะเป็นลักษณะนั้นคล้ายๆกันนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น ไฟล์ route นะครับ route.js นะครับ ไอตัว route.js เนี่ย มันจะทำงานสัมพันธ์กันกับเจ้าตัว component ตัวนี้นะครับ route นี้สมมติว่า เรากำหนด route ว่า อันนี้ตัวอย่างนะครับ API employee นะครับ method get ให้มันทำอะไร นี่คือ route นะครับ method post route employee ให้มันทำอะไร นะครับ ตัวนี้จะเป็น route นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในหัวข้อของมันเองว่า มันใช้ยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ